จากวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดสตูล การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรได้มาตรฐาน เมืองสวรรค์ชายแดนใต้ ซึ่งได้ให้ความสำคัญในการผลักดันยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เกาะตะรุเตา เกาะนรกในอดีตกับประวัติศาสตร์อันโหดร้าย แต่ในปัจจุบันเกาะตะรุเตาได้แปรเปลี่ยนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกอาเซียน จนเป็นที่รู้จักในนาม เกาะสวรรค์ตะรุเตา การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ร่วมกับจังหวัดสตูล ภายใต้การนำของนายเหนือชัยจิระอภิรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ได้ดำเนินกิจกรรม วิ่งย้อนรอยประวัติศาสตร์ตะรุเตา ครั้งที่ 10 ขึ้น ซึ่งได้จัดแถลงข่าวการจัดกิจกรรมแก่สื่อมวลชน ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์หาดใหญ่ ในวันที่ 17 มีนาคม 2556 และรับสมัครนักวิ่ง และผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มีนาคม 2556 ณ อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล โดยมีกิจกรรมรับสมัครและลงทะเบียน ณ ท่าเทียบเรือปากบารา อำเภอละงู จังหวัดสตูล ในวันที่ 23 มีนาคม 2556 ได้รับความสนใจจากนักวิ่ง และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คน โดยทางการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ได้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง บริการเรือรับส่งตลอดการแข่งขัน อาหาร เครื่องดื่ม และที่พัก เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม ณ อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตา การบริการศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์ กิจกรรมกีฬาสร้างความสัมพันธ์ กิจกรรม Walk Rally สร้างความเพลิดเพลินสนุกสนานแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก พิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายเหนือชัยจิระอภิรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลให้เกียรติเป็นประธานกล่าวต้อนรับตลอดจนร่วมรับประทานอาหารและชมการแสดงร่วมกับคณะนักวิ่งและผู้ติดตามอีกทั้งยังร่วมพักค้างคืนณเกาะตะรุเตา เช้าตรู่วันที่ 24 มีนาคม 2556 เหล่าบรรดานักวิ่งจากที่ต่างๆเข้าจุดปล่อยตัวเพื่อเตรียมความพร้อมอย่างคึกคักได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายเหนือชัยจิระอภิรักษ์เป็นประธานกล่าวอวยพรและปล่อยตัวนักวิ่ง ซึ่งในการจัดกิจกรรมแบ่งประเภทการวิ่งออกเป็นวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรแบ่งเป็นรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปีชายและหญิงรุ่นทั่วไปอายุระหว่าง 35-44 ปีชายและหญิง 45-54 ปีชายและหญิง 55 ปีขึ้นไปหญิง 55-64 ชาย 65 ปีขึ้นไปชายและวิ่งฟันรัน 4 กิโลเมตร ตลอดระยะทางในการแข่งขันนักวิ่งได้รับความสนุกสนานท้าทายสมรรถภาพร่างกายจากเส้นทางในการวิ่งอีกทั้งยังได้สัมผัสบรรยากาศทัศนียภาพอันงดงามของเกาะตะรุเตามรดกอาเซียนได้เป็นอย่างดี
อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับที่เราได้ ทำกันมานะครับตามยุทธศาสตร์นะครับคือเราพยายามจะ ทำกิจกรรมนะครับหลักๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของเรานะครับที่นี่ ตะรุเตา นะครับซึ่งเป็นที่ที่กล่าวขวัญกันตั้งแต่ประวัติความเป็นมานะฮะดั้งเดิมนะครับ ในอดีตนะครับซึ่งก็มี ประวัติที่น่าสนใจยิ่งนะครับในเรื่องของการ กักขังนะนักโทษเรื่องสลัดตะลุเตาเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆก็อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสนะครับทีนี้เราก็จัด เรื่องการวิ่งมินิมาราธอน การวิ่งฟันลัน นะครับเข้ามาเป็นกิจกรรมนะครับเชื่อมโยงนะฮะกับความเป็นมาของตะลุเตาแล้วก็อยู่ในช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ภาพในวันนี้นะครับก็ได้รับความ สนใจจากนักท่องเที่ยวนะครับและก็ผู้ที่ เป็นนักวิ่งนะครับช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการวิ่งนะฮะชมรมวิ่งหลายจังหวัดนะครับก็ได้มาร่วมรวมทั้งชาวต่างประเทศด้วยนะครับก็ได้มาร่วมก็คิดว่า เป็นที่น่าสนใจนะครับและก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับก็ราบรื่นดีนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ มีโอกาสต่อไปอีกนะครับหลายอีกกิจกรรมนะครับสำหรับการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลเราครับ
จากหาดใหญ่นะครับ คือเป็นประธานชมรมวิ่งหาดใหญ่นะครับ ก็ดีครับดีเพราะตัวผมเองเนี่ยก็มาวิ่ง ที่นี่เนี่ยประมาณ5 ครั้งได้แล้วมั้ง อาจจะมีเว้นไปก็เนื่องจากทางนี้ไม่จัดหรือว่า ตัวเองอาจจะมีสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมที่จะแข่งก็เลยไม่ได้มา แต่โดยรวมแล้วนี่ก็คือ พยายามจะมาบรรยากาศก็ดีครับ ชอบ เส้นทางอะไรดี มีขึ้นเนินก็เป็นความท้าทาย แทนที่ว่าเหนื่อยก็สนุก ประทับใจที่เจ้าภาพมีความตั้งใจในการจัดงานนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทำงานให้ออกมาดี ตรงจุดนี้ถือว่าเจ้าภาพมีความตั้งใจในการทำงานมาก
โดยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลและจังหวัดสตูลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวจะเป็นส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันการท่องเที่ยวแก่จังหวัดสตูลอีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวในกลุ่มเป้าหมายสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดสตูลได้เป็นอย่างดี